สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแกะพัสดุอีกรอบนึงเนาะ อันนี้ก็คือขนสุ่มแฟกนะคะ ก็มาจากร้านจ๊ะจ๋าเนาะ ก็คือมาจากร้านน้องจ๋านะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าพี่สั่งอะไรไปอยากได้ก็ใช้คัตเตอร์ก่อนเนาะ ขอ drop กล้องแป๊บนึงนะคะ โอเค อันนี้เราก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าพี่สั่งอะไรไป ก็คือทุกคนน่าจะเดาถูกนะ ก็คือเป็นสกุชชี่เนาะนี่ มาดูกันนะคะพี่สั่งไปนี่ ของเข้าแล้วนะคะ ใครที่รอของเนาะ นี่ของเข้ามาแล้ว น้องหมูก็มา นี่ก็มีนะทุกคน ก็ตามนี้เลยนะคะ นี่ของ โอเค เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวให้อีกหนึ่งคลิปนะ คลิปนี้คือแบบไม่ถนัดจริงๆทุกคน คือเราไม่มีขาตั้งกล้องไง เพิ่งสั่งขาตั้งกล้องไปเองอะมันยังไม่ถึงนะ ทุกชิ้นเดี๋ยวจะใส่แพ็กเกจให้หมดนะคะ โอเคเนาะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย